หมื่นกว่านะ
อุ้ย จริง
จริงไหมเนี่ย
จริงสองหมื่น
เลือกเองหรือใช้เคล็ดลับอะไร
เลือกเอง
ไปหยิบมาแล้วมันหนัก
ละ
ปวดหัวเลย
พี่ปวดหัว
ปวดดู secret กันค่ะ คุณนาน่ารักมากเลย
สบายใจแล้ว
ทำไงอะ
น่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
ตอนก่อนตอนที่
เป็นเป็ดด้วยหมวกเป็นเป็ดด้วยพี่บุ๊ค
คุณนา
เลือกมา
แต่ว่า
เพื่อที่จะทำให้หนูครบเซต
พี่อย่าเปิดช้ามันไม่ได้มีเวลาให้เยอะ
ใช่ปะหนูอยากได้ใช่ไหม
เอาอีกอีกอีกขาดตัวหนึ่งขาดตัวนี้
มือไหม
เร็วขาดอีกตัวหนึ่งอย่าเพิ่งโชว์ secret เป็นตัวอะไรอ่ะ
ดูแล้ว secret
เดี๋ยวก็เห็นในกล่องนี้แหละ
คิด secret เหมือนใส่หมวกเหมือนกันนะคล้ายๆบูสวน
พึ่ง
เบอร์
เขาเอาพึ่งไว้เหรออยากเห็นทุกคนอยากเห็นตัวข้างในไหม
เฮ้ย
อุ้ยน่ารัก
น่าอยู่นะน่ารักอยู่นะ
โอเค
นี่